สวัสดีครับ สวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ FC แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งคือเก่าเช่นเก่าเช่นเดิมนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับผมพ้อกันอีกแล้วนะครับ ครับทางช่องทีมงานขอบตาดำพี่น้อง คือจะเอาคักแท้นะครับ พ่อดาบ ส. คือจะกินข้าวคำใหญ่แท้คือจะกินนะผู้เดียวแท้ <laughs> พี่น้องในเบิ่งคลิปหรอวะ จังใดก็เย็นนี่พ่อดาบ ส. เนี่ย ล่าสุดนะครับพ่อดาบ ส. หัวหน้าวงประถมบันเทิงศิลป์นะครับ อยากได้เต้ายองมานะ ก่อนหน้านี้ครับ พ่อดาบอยากได้เต้ายองไปอยู่นำ
อยากได้
บาดที่นี่ อยากได้อุ๋งอิ๋งอีก บู๊ย คือกินข้าวคำใหญ่แต่พ่อดาบ ส. เอาแล้วปฐมบันเทิงเอ้ยระเบียบวาทะศิลป์กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงอยู่ยากแล้วครับ พ่อดาบ ส. พ่อดาบ ส. ลั่น พ่อดาบ ส. ลั่นแบบนี้ ระเบียบวาทศิลป์ กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงว่ายังไง
เอาเราเข้าได้ไหมคะตรงนี้
เขาได้จังไหนตัวบ่เป็นคนพิการ ที่จอดรถคนพิการนะครับ
นี่นะอันนี้นะ
ตอนนี้นะครับ <coughs> กำลัง มาซื้อของ ไปฝาก ลิงน้อย ลิงน้อยอุ๋งอิ๋ง กำลังซื้อสิมาซื้อของไปฝากให้อีหล่าลิงน้อยครับ กะ มันเป็นภาพที่พี่น้องเบิ่งแล้วก็ต้องหัวเนาะต้องหัวต้องยิ้มคือมื้อนี้บอสโจกับอีหล่านะครับไปถ่าย รายการ นะครับ ไปถ่ายรายการ ในส่วนของ หมอลำไอดอล นะครับ ในส่วนของหมอลำไอดอล นะฮะ
อุ้ยต้องเอา ตูต้องไปเอาอันนั้นบอกให้เอา
ในส่วนของหมอลำไอดอลนะครับ ทางเวิร์กพอยต์ ก็สิมี ที่ผมเห็นนี่ก็คือ3คณะครับบ่ว่าจะเป็นระเบียบวาทศิลป์ นะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับแล้วก็ประถมบันเทิงศิลป์ นะครับ3คณะใหญ่ด้วยกันนะครับพี่น้อง3คณะใหญ่ด้วยกันตัวเป็นหยังคือบ่เอากล้วยลงก่อน เขาบ่ได้ดอกนี่พี่เบิ่งแล้ว3คณะใหญ่ ผมก็เบิ่งไงมันเว้ากันพ่อดาบ ส. นี่เบ้ยคือบอสโจเว้าน่ะพี่น้อง ตลกหน้าเงียบ แล้วเว้าเป็นตาอยากหัว น้องอุ๋งอิ๋ง บอสโจเป็นหยังคือบ่อั่นเฮ็ดเพลงให้น้อเพิ่นว่าเด้ เทื่อสิฮอดน้องอุ๋งอิ๋งนี่ก็น่าพุ่นล่ะสงกรานต์พุ่นเพิ่นว่าเทื่อสิฮอดคิว น้องอุ๋งอิ๋งบ่มีเพลงง่ายดอกรอบนี้เพิ่นว่าสิเปิดฤดูกาลแล้ว คือบ่ทันมีผลงานเพลงอยู่น้อเพิ่นว่าเด้ <laughs> ผมเบิ่งผมก็หัวเราะนำเข้าบ่ได้ครับ เชื่อผมโลดครับเข้าบ่ได้ซนล่ะครับ กำลังถอยรถอยู่นะครับ มันลงบ่ได้ครับพี่น้อง ตอนนี้เราอยู่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับ ผมเบิ่งพ่อดาบสอยามใดผมตาอยากหัว ยามบอสโจเว้าแซวกันนะ เพิ่นเว้าแซวกันน่ะแหม
ออกได้ไหม
มันชนครับ มันชน เมื่อกี้มันชนไง
พอแล้ว
ก็สิเอาตัวหลังมันชน
ออกได้ยัง
มันชนไงเมื่อกี้ ไอ้บัดที่นี่พี่น้อง ผมสิให้เบิ่งอันนึง ผมจะให้ดูอย่างหนึ่ง ตอนนี้เราถึงฟิวเจอร์พาร์คแล้วนะครับ แหม พี่น้องว่าไผ พี่น้องว่าผู้ใดนี่ อ้าว บ่เห็นดอกกล้องหน้าเว้าถึงก็ได้ ออมแอมครับ พี่น้อง เข้าไปเบิ่งนะครับ อ๋อมแอมเพิ่นสิถ่าย MV นะครับ ในส่วนของกุลสไตล์หัวใจหมอลำนะครับ เป็นเพลงเร็วเพลงแรก ในชีวิตของอ๋อมแอม เป็นเพลงเร็วเพลงแรกครับในชีวิตเลย โจ๊ะหาวยาวเจ้าหน้าเวทีนะครับ ในส่วนของผลงานเพลงนี้ ซิ่งขนาดสุดๆ ไปเบิ่งพี่น้อง ไปดู รับชมรับฟังรับเชียร์รับแชร์นะครับ แต่ว่าจั่งใดมื้อนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้พ่อโจกับน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ถ่ายรายการยิ่งยาวแล้วก็สิไปต่ออยู่ที่ทางชลบุรีเนาะเป็นงานรับเชิญพ่อโจอุ๋งอิ๋งนะครับ แล้วสุดท้ายก็สิไปในส่วนของ เอ้ยบ่แม่นสิฝากในส่วนของมื้ออื่นนะครับ มื้ออื่น <coughs> 3 โมงเช้า 9 นาฬิกาซอยอยู่ซอยดันให้บอสโจในเด้อให้ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ สาวน้อยเสดิร์ดแบนด์คันเปิดหัวดีพี่น้องผมสิเว้าให้ฟังคันเปิดหัวดี มันก็สิดีนะครับ ถ้าเปิดหัวดี งานมันก็สิมี มันก็สิปังนะครับ คือภาระอันหนักอึ้งนะครับ ตอนนี้นะครับ มันก็ส่ำเอาง่ายๆ ถ้าบ่นับรวมว่าเป็นสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยก็ส่ำตั้งหมอลำวงหนึ่งขึ้นมาเลย ตั้งวงดนตรีวงหนึ่งขึ้นมาเลย ถ้ามันประสบผลสำเร็จมันคือจบนะครับ มันก็คือยาวเลย สามารถหล่อเลี้ยงได้ ไม่ว่าจะเป็นวงใหญ่ วงใหญ่บ่ อาจสิมาซอยวงน้อยนำ คือมันสิหมุนเวียนในหั้นพี่น้อง มันจะเป็นองค์กรไง แต่สมมุติว่ามื้ออื่นเนี่ย พี่น้องซอยกันเชียร์ ซอยกันแชร์ ชม ไปคอมเมนต์เนี่ยนะครับ มันสิเฮ็ดให้เพลงเนี่ย ติดกระแสขึ้นมา มันปฏิเสธบ่ได้หรอกครับ นี่มันคือกระแส แต่เราก็ทำในทางที่ถูกต้องไง ทำเพราะอะไร เพราะความฮักแพง เพราะการเบิ่งแยงกัน สำหรับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง คนติดตามช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพง 2 ล้านกว่าคนนะครับ คนละหนึ่งแชร์ หนึ่งคอมเมนต์ เป็นไปได้บ่ครับ เป็นไปบ่ได้ดอก แต่ว่าอยากให้หลายที่สุดนะครับ อยากให้เป็นไปได้หลายที่สุดนะครับ โอเคแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้นี่แหละ แค่มื้ออื่นนี่สำคัญแฮงนะครับ มื้ออื่น มื้ออื่น มื้ออื่นที่มันก็จ่อๆนะ มันใกล้ที่สุด เอาเว้าอันใกล้ก่อนเนาะ เดี๋ยวจั่งเว้าอันไกลนะครับ ก็อย่าลืมไปตุ้มไปโฮมกันนะครับ 3 โมงเช้า ตอนนี้ผมก็อยู่ซีเปลแล้วนะครับ ฟิวเจอร์พาร์ค เดี๋ยวไปซื้อของให้น้องอิง เดี๋ยวถ้าเบิ่งว่าเฮาสิได้อิหยังไปฝากน้องอิง โชคดีมีชัยครับ อย่าลืมเด้อ เข้าไปเบิ่ง เข้าไปเบิ่งของอันนี้พร้อม อ๋อมแอ๋ม จวด สุดๆ ไปเบิ่งนะครับ